สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ช่องตองพรพรหมครับมาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านและสวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ บ่ายสามครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกท่านผู้ชมว่าสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยก็อยากจะรู้ยอดหัก สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ค่าบริการออก นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับยังได้รับ หนึ่งพัน บาทอยู่เท่าเดิม ก็อยากจะรู้ยอดหักคนที่เป็นสมาชิกฌกสอสม สำหรับเดือนนี้จะรู้ช้าหน่อยนะครับเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการ แล้วนะครับ โดยปกติถ้ามีข้อมูลต่างๆเรียบร้อยไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขอะไรมากนี่ หลังประชุมก็พอจะทราบได้เลย ซึ่งทราบข่าวอย่างไม่เป็นทางการนะครับซึ่งการขอทราบข่าวอย่างไม่เป็นทางการนี่ ผู้หาข่าวก็จะต้องไปหาแหล่งข่าวจากกรรมการนั่นแหละ เอาตัวเลขออกมาก่อนแล้วก็มาทำเผยแพร่ทางโซเชียล นะครับ แต่ว่าปัญหานี้ก็คือ ข้อมูลที่ได้มาก่อนที่เขาประกาศอย่างเป็นทางการนั้นบางทีมันคลาดเคลื่อนคือ สมมติว่าได้ข้อมูลมาเนี่ย มานำเสนอทางออนไลน์ไปก่อนทาง YouTube ทาง Facebook อะไรไปก่อนก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเขามีการปรับปรุงข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าแก้ไขนี่ ตอนเขาประกาศทางเว็บไซต์ซึ่งจะประกาศช้ากว่าวันประชุมนี่สัก สองสาม วัน ประมาณ สาม วันถึง สี่ วันนจะขึ้นข่าวทางเว็บไซต์ถ้ามันไม่เหมือนกันมันก็ข้อมูลที่เสนอไปทางออนไลน์ไปก่อนก็ต้องได้ปรับแก้ตามนั้นนะครับ ทีนี้ เดือนนี้นี่ก็มีการปรับ แก้ไขข้อมูลอยู่ ก็ ทางเว็บไซต์สมาคมฌกสอสมน่าจะขึ้นข่าวได้ สักประมาณวันที่เก้า ก็น่าประมาณน่าจะประมาณวันที่เก้าจึงจะรู้ แต่โดยปกติเรื่องก่อนๆนี่ ประชุมเสร็จปั๊บรู้ทันทีเพราะว่า รู้ก่อนที่เว็บไซต์จะขึ้นข่าวอย่างเป็นทางการเพราะส่วนใหญ่ข้อมูลในเดือนก่อนๆเนี่ยมันจะ ตรงเป๊ะๆตามหัวข้อการประชุมกันเลยแต่ว่าเมื่อวานนี้นี่ หลังเลิกประชุมแล้วเนี่ยยัง คณะกรรมการยังมีการบ้านต่อให้ ทีมงานไปปรับแก้ไขข้อมูลก่อนแต่ว่าที่ประชุมรับหลักการรับรองไปแล้ว ต้องปรับแก้ไขข้อมูลก่อนเสร็จแล้วจึงจะมาลงข่าวทางเว็บไซต์ฌกสสมต่อไปคาดว่าประมาณวันที่เก้ากุมภาพันธ์จึงจะทราบนะครับก็รอหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ซึ่งวันที่เก้านั้นนะครับเป็นข่าวอย่างเป็นทางการที่ขึ้นข่าวทางเว็บไซต์ไปเลยเราก็จะตามข่าวจากตรงนั้นมารายงานท่านผู้ชมที่เป็นอสมครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ